สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพามาชมที่ดิน ติดคลองละงูค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมภาพสวยๆจากมุมสูงนะคะ ของที่ดินติดแม่น้ำนะคะ ติดคลองละงูนะคะ จังหวัดสตูลค่ะ วิวสวยงามมากๆเลยค่ะ สตูลนะคะ เมืองแห่งพระสมุทรเทวาค่ะ ที่ดินสตูลนะคะ เป็นที่ดินทางภาคใต้นะคะ แปลงนี้เราขายเงินสดค่ะโฉนดพร้อมโอนนะคะ หากซื้อทั้งหมดแบบซื้อเหมานะคะ แปลงนี้เนื้อที่ หก ไร่ สอง งาน สิบเก้าจุดสาม ตารางวาค่ะ เสนอขายไร่ละ สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ ขายรวมทั้งสิ้น สิบหกล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ค่าโอนภาษีเจ้าของรับผิดชอบทั้งหมดนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะ กรณีซื้อเหมาทั้งแปลงนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินโดยประมาณนะคะ หน้ากว้างประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสามเจ็ด เมตรค่ะ ลึกทั้งสองข้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ และ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองเก้า เมตรค่ะ ด้านหลังนะคะ กว้างประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก เมตรค่ะ แปลงนี้นะคะเหมาะสำหรับสร้างรีสอร์ทนะคะ สร้างบ้านพักริมน้ำนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ใกล้กับกลางเมืองละงูนะคะ ใกล้ตลาดสด ใกล้ธนาคาร ใกล้โรงพัก ใกล้โรงเรียนนะคะ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เช่น อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะคะ หมู่เกาะตะลุเตานะคะ เกาะอาดังนะคะ หาดทรายขาว เกาะลีเป๊ะนะคะ แหล่งดำน้ำดูปะการังนะคะ แหล่งท่องเที่ยวมากมายค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งนะคะ ของโลกเลยทีเดียวค่ะ และที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือปากบาลามากนักค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะได้ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อหาตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ โฉนดของเราพร้อมโอนนะคะ เนี่ยค่ะ วิวเบื้องหน้าของท่านนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดคลองละงูนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้เลยค่ะ แปลงเบื้องหน้าของท่านนี้นะคะ ในแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นต้นยางพารานะคะ เนี่ยค่ะ ยังให้ผลผลิตได้อยู่นะคะ แต่หากลูกค้าจะปรับถมพื้นที่ เคลียร์ริ่งพื้นที่ให้โล่งนะคะ แล้วก็ทำเป็นรีสอร์ท เป็นโรงแรมที่พักนะคะ ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ เบื้องหน้าของท่านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทีมงานของเรานะคะ กำลังเดินดูพื้นที่อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ นี้เราถ่ายจากสถานที่จริงเลยนะคะ สนใจนัดชมที่ดินนะคะ ติดต่อหาตุ๊กนะคะ แล้วพบกันค่ะ โฉนดพร้อมโอนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ